นางเอกเผยสาเหตุไปต่อไม่ได้หลังถูกแท่งศักดิ์สิทธิ์ตามจีบอยู่ตลอดค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นะคะ ทางด้านของหนุ่มแท่งศักดิ์สิทธิ์เอง เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนติดตามกันอย่างมากเลยค่ะ กับวงการบันเทิงบ้านเราล่าสุดอ้อมพิยดา ออกมาพูดคุยผ่านทางรายการแม่ซ่าปาตะลอน ถึงเรื่องพระเอกคู่จิ้น แท่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยตามจีบโดยนั่นของเรื่องนี้นะคะก็ได้มีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเล่าทั้งหมดไม่ได้นะ สมัยก่อนก็ไปเที่ยวเขาก็รับไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน เหมือนกับแรกๆก็เที่ยวกันนะคุยกันคิดว่าเขาคงจีบลองเชิงอ้อมนี่มันก็ดูโอเคนะ หลังจากนั้นเจอกันไปเที่ยวเขาเองก็บ๊ายบายเลย แท่งเนี่ยชอบคนเรียบร้อยแต่เราเนี่ยคือโชว์ร่างแบบอีกี้ใส่มากๆ เราก็คืออีกี้แหละ แต่ตอนนั้นเนี่ยคือพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเราไม่รู้สึกว่าเขามาจีบนะ รู้สึกเขาเป็นพี่เขาเหมือนเป็นพี่ชายซึ่งรู้สภาพเขารู้จังหวะเขาพอไปเที่ยวเขาก็ไปเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องตั้งแต่ตอนนั้นเลย มีอะไรก็ปรึกษาเขาตลอด ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่มิตรภาพความน่ารักของทั้งคู่มีให้ได้เห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ